ณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ศูนย์จำหน่ายรถเกี่ยวรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงทางการเกษตรครบวงจรครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหารถไถมือสองรถเกี่ยวหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ หรือว่าเครื่องอัดฟางนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถเดินทางเข้ามาดูรถมาดูสินค้าได้นะครับ ร้านเราเปิดให้บริการทุกวัน เรามีทั้งรถไถคูโบต้านะครับ รถไถยันม่านะครับ รถไถนิวฮอลแลนด์ และก็รถไถอิเซกินะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงไม่ว่าจะเป็นเทรลเลอร์นะครับ ผานพรวนยกร่องขุดมันโรตารี่นะครับ ชุดยกมันนะครับ กระบะนั่งปลูกมันถังปุ๋ยนะครับ พวกนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นหางตัดหญ้าเราก็มีครบหลากหลายนะครับ ให้กับทุกท่านได้เลือกเช่นกันนะครับ รถไถก็มีตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะครับ อาทิเช่นคูโบต้านะครับ ตอนนี้ก็จะมี เค อาร์ ที มี บี สองเจ็ด นะครับ มี แอล สามสี่ศูนย์แปด แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ แล้วก็จะมี แอล สี่เจ็ด สี่เจ็ด เอส พี นะครับ แอล สี่ห้า นะครับ แอล ห้าศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ แล้วก็ ห้าศูนย์ ปรับสภาพเป็น ห้าสองสองแปด ก็มีนะครับ อ่ะ แล้วก็ยัน อ่า แล้วก็ คูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ คูโบต้า เอ็ม ห้าพัน คูโบต้า เอ็ม ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ หรือว่าจะเป็น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ อ่า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ก็จะเป็นรุ่นใหญ่สุดนะครับ ส่วนค่ายของยันม่านะครับ ที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถผ่อนดาวนะครับ ผ่านสินเชื่อของยันม่าได้โดยตรงเลยนะครับ ส่วนรถนะครับ พวกรถตักนะครับ รถตักเราในส่วนของรถตักตักก็จะมีรถตัก สี่สิบ กับรถตักอิซากิ ซึ่งเอาเข้าไปเก็บงานแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ รถเกี่ยวก็จะมี ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ G พัทนะครับ ดี ซี เก้าสาม G Kit นะครับ แล้วก็รถเกี่ยวยันม่า วาย เอช เจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็จะมีรถเกี่ยว ดี ซี หนึ่งร้อยห้า นะครับ ที่กำลังจะ recheck rebuild นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สอบถามราคามาได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ อ่า ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามราคากันได้ วันนี้พาชมบรรยากาศนะครับ คลิปนี้นะครับ เราบินโดรนก่อนที่ประกาศคสช.จะ จะ อ่า ใช้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆท่านใดว่าเขาห้ามบินนะครับ มา มาดราม่ากันอีกนะครับ อันนี้ก็คือบินก่อนที่ประกาศคสช.เขาจะใช้กันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คลิปนี้ผมบินโดรนตั้งแต่ประมาณวันที่ ที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้านะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านเนาะ ใครที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ อาณาจักรรถไถรถเกี่ยวมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงครบวงจรนะครับ เนี่ยเครื่องปลูกอ้อยนะครับ หรือว่าจะเป็นโรตารี่นะครับ มือสองก็มีนะครับ พวกอุปกรณ์มือสองนะครับ นัดเน้นย้ำนะครับ ให้ลูกค้านะครับ เข้ามาดูสินค้าที่หน้าร้านและรับกลับเองเลยนะครับ ไม่ต้องว่าถ่ายรูปให้ดูหน่อยสภาพใช้ได้ไหมนะครับ ของมือสองนะครับ พวกอุปกรณ์เนี่ย ผมเน้นย้ำเลยว่าให้ลูกค้า เอฟ ซี เข้ามาดูสินค้าที่หน้าร้านเองเลยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ครับ